ทุมมี่กด ATM คลิปนี้ชื่อทุมมี่กด ATM
มีเผื่อ20,000ไม่ต้องใช้เงินด้วยเหรอเนี่ยอยู่เชียงรายอ่ะ
โอ้ยโดนแซวโดนแซว
สงสารเด็ก3 คนอยู่กับพี่แล้วไม่ต้องใช้เงินเลยนะ
โค้ชฝรั่งโค้ชฝรั่งยังหายยังโค้ชฝรั่ง
ไม่ต้องใช้เงินเลยไปแชมป์ปีนของข้างหน้าลูก
เรามาถ่ายคลิปนักเตะเชียงรายเข้าเซเว่นกันนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อันนั้นสารัตนี่นะ โอ้โห หล่อมากเลยเขาบอก นักเตะเชียงราย เข้าเซเว่นนะครับผม ขอบอกเลยว่าหาชมยาก คลิปนี้แอบถ่ายนักเตะเชียงรายนะฮะ <laughs> โอ้เด็กกำลังช้อปปิ้งอยู่ เอ้าเด็กๆก็มาด้วยอ่ะ เด็กๆก็มาด้วยอ่ะ ดูสิว่า นักเตะเชียงรายเราช้อปปิ้งอะไรกันนะครับผม
โฟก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 
จ๋า
โฟกชิงช้า
มีเบียร์ขายป่ะเนี่ย
เนี่ยชิงช้าสวรรค์แต่ถ้าเกิดคนขึ้นไปจริงๆนะ คุณพ่อคะพ่อจ๋า
จ๋าลูกจ๋า
ถ้าเกิดเป็นชิงช้าสวรรค์จริงๆนี่คนขึ้นตายแน่นอน
ชิบหายละร้านนี้ไม่มีเบียร์แน่เลยอ่ะ
เอาเก็บด้วยนะเอาเก็บ
สวยละ ไม่มีเบียร์กิน โอ้ สวยละสวยละ ไม่มี เอ้ยรถคันเท่รถคันเท่ ในคลิปเด็ดครับคลิปเด็ด นักเตะเชียงราย เข้าช็อปเซเว่น ใครเอ่ย
แซนด์วิชแฮมชีสได้แล้วนะคะ แซนด์วิชแฮมชีสของใครคะ
แม่ ไม่มีเบียร์ว่ะ เซ็ง แม่ถ่ายยังบางคนยังไม่ถ่ายนะถ่ายเปล่า
ไม่เอาฟ้า
โอเคโอเค
ฟ้าไอ้โทรถามบอกว่าอีกอันนึงคืออะไรถุงยางมันเห็นแล้วล่ะแต่ที่ปาก
เฮ้ย ที่ไม่มีเบียร์เนาะ มีเบียร์ไหม ว้ายสวยละไม่มีเบียร์ เตะเชียงรายช้อปปิ้งอะไรบ้างนะครับผม เราไม่ได้กินข้าวเย็นนะครับ แอบถ่าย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 หนุ่มๆนะครับผม
ขนมจีบเหลือใครบ้างคะ
ขนมจีบ เอาฟกซองซื้ออะไรครับ ระวังร่วงระวังร่วง
ผมเนี่ยนะ เฮ้ยไอติม นี่
ซื้ออะไรลูก ยูโรคัสตาร์ด
นี่ค่ะ เอาไปทำเล่นกัน
<laughs> มันคือลาสลัสคาเอ็มบี้ครับขวัญใจของเรานะครับผม <laughs> เด็กซนกับนักเตะนะครับผม อันนี้มันคืออะไรวะ ซุปเปอร์3มันคืออะไร ไม่มีเบียร์เซ็งเลย จ๋า
คุณต้อยบอกไงว่าป้าจ่ายเงินให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวว่าจ่ายให้
ได้
เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้ พอแล้วอย่าเอาอะไรเยอะละลูก นี่เซเว่นเราปิดเซเว่นเลยนะครับเพื่อให้นักเตะเชียงรายได้ช้อปปิ้งนะครับผม
เลือกขนมที่เดี๋ยวพ่อจ่ายให้
จ้าเอาเลยเอาเลยอ่ะเต็มที่เลยเต็มที่เลย เต็มที่เลยอยู่เต็มที่เลยลูก เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง เอากันเต็มที่จริงๆเลยเหรอลูก
ช็อกโกแลต
พอยังพอยังพอยัง
ยังยังยัง ไม่พอยังไม่พอยังไม่พอ
รถบาสกินมาม่าครับผม <laughs> ต้องสนนะ <laughs> ดูครับฮีโร่ของเราครับผมซดมาม่าครับผม <laughs> คลิปนี้ทีเด็ดเลยครับผมคลิปนี้ทีเด็ด ดูสิว่าสุดตาสุดหล่อของเราทานอะไรกันบ้างนะครับผม อยู่แถวนี้แหละวิ่งพล่านกันไปหมดเลย หยิบนู่นหยิบนี่กันใหญ่เลย